เอาเขินเหมือนกันหมดเลย อะไรกันเนี่ย
Happy birthday, happy birthday.
ว้าวทำเองปะเนี่ย
Happy birthday to you.
เป็น Happy Birthday ที่เสียงสูงมาก
เย้
เย้ ถ่าย
ถ่ายรูป
ถือถือไปพูดไปก่อน
คือพูดแต่เมื่อกี้หนูพูด ไม่เป็นไรพูดได้อีก เขาพูดเอ้ย Today is special day 'cause you are special อ๋อ
Special
special ที่เกิดมาให้แบบนี้ขอบคุณค่ะ ก็เหมือนที่พูดไปก่อนหน้านี้ก็คือขอบคุณทุกคำอวยพรของทุกคนที่แบบมีทั้งความหวังดีความรักความปรารถนาดีนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขด้วยเหมือนกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วก็มี Happy Birthday ด้วยแต่ว่าพวกเราพูดกันไปแล้ว ก็จะให้ตัวแทนใหม่ละกัน พูดเป็นพี่ไข่มุก
ตัวแทนใหม่ค่ะ
ตัวแทนใหม่
ตัวแทนคนใหม่ใช่ไหม
อุ๊ย
ก็ Happy Birthday ปูเป้นะเมื่อวานก็ Happy Birthday ไปแล้วในไลฟ์ก็วันนี้แบบ fan meet สนุกมาก เมื่อกี้แบบนั่งดูคือบันเทิงสุดๆเลย ก็วันนี้เป้เก่งมากเลย ขอให้เป้มีความสุขมากๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆ ตลอดทั้งปีเลยนะ แล้วก็อ่า ก็ขอบคุณเป้ที่มาเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ อ่ายังมีไข่มุกเป็นเพื่อนปูเป้แบบนี้เสมอนะ ไม่ว่าจะอนาคตจะเป็นยังไงก็อย่าลืมว่ามีเพื่อนคนนี้อยู่ อืมอยู่ข้างๆกันไปตลอดเลยนะ แบมบูพูดด้วย
เมื่อกี้พี่แก้วเพิ่งถาม
เออ
โอเค ก็ Happy Birthday นะคะพี่เป้ จริงๆก็ขึ้น Happy Birthday ไปแล้วพูดซ้ำขอให้พี่เป้ร่ำร่ำรวยรวยๆนะคะ
ใช่
โอ้ ก็ได้แค่ชิดซะด้วย ร่ำร่ำรวยรวยๆคิดถึงน้องเยอะๆนะ น้องคิดถึงพี่
เอาได้ได้ค่ะไว้ร่ำรวยแล้วจะคิดถึงแล้วกัน
ได้เลย พองั้นถ้าหนูร่ำรวยเมื่อไหร่หนูจะคิดถึงพี่เหมือนกัน
โอเค
ได้ดิวดิวโอเค
ถ้ารวยแล้วเราจะไม่ลืมกันไง
สรุปเราไม่ได้เจอกันนะ
โอ้ไม่รวย
โอเค ก็ Happy Birthday นะ ขอให้เป็นอีกปีที่ดีมากๆ แล้วก็ขอให้พี่เป้เติบโตแบบสวยงามตลอดไปนะคะ อยู่ยงคงกระพันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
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 อ่าขอเสียงปรบมือกับทุกคนอีกรอบได้ไหมคะ ก็คือฉันลาแล้วเดี๋ยวฉันก็ลาไม่สุดมาทุกคนก็เดี๋ยวตรงเนี้ยเป็น stage ของปูเป้เนาะยังไงก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้เดี๋ยวให้ปูเป้เป็นคนบอก อ่าล่ำลาทุกคนงานวันนี้ละกันนะคะแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวเชิญลงด้านล่างไปพักกันก่อนละกันนะเอารูปรวมก่อนใช่ไหมอ่ามามารูปรวมรูปรวม อ่าถ่ายรูปโปรเจกต์ทุกคนอ่าหันหลังหันหลังหันหลังแล้วนั่งลงระวังกระโปรงนะลูกระวังกระโปรงนะตัวเองอ่าระวังอ่าทุกคนป้ายโปรเจกต์มาค่ะป้ายโปรเจกต์มาป้ายโปรเจกต์มา จะนั่งได้ไหมจะนั่งได้ใช่หรอ มา
โอเค
โอเคสุดท้ายแล้วเนาะมาเดี๋ยวฝากเค้กลงด้านหน้าพี่แก้วเชิญค่ะ
เออขอบคุณค่ะ
เชิญเลยค่ะลงด้วยค่ะ stage นี้สุดท้ายแล้วก็ให้คุณเป้เป็นคนรับลาเนาะทุกคนมาเชิญค่ะ
ไม่ลาแล้วลาอีก
ลาแล้วอีกลาวันนี้จะถ่ายมายี่สิบรอบเราจะไม่กลับ
ขอบคุณ